ผลการศึกษาจากสภาพัฒน์เมื่อสองปีที่แล้วก็ชี้ชัดว่าไม่คุ้มค่าในการลงทุนทั้งเศรษฐกิจและการเงิน แล้วก็ข้อเสนอแนะควรปรับ business model โดยลดขนาดของโครงการลงรัฐบาลเนี่ย กำลังเดินไปในทิศทางตรงกันข้ามคือจะเพิ่มขนาดนะฮะแถม business model ก็ไม่ได้ชัดเจนนะครับแต่จะเล่ขายไปทั่วโลกเนี่ยจะขายได้หรือขายหน้าก็คงต้องติดตามกันต่อไป การที่อยู่ในความสนใจของประชาชนจริงครับเพราะว่าเป็นอภิมหาโครงการร่วมทุนที่ใหญ่ที่สุดนะครับด้วยมูลค่าการลงทุนกว่าหนึ่งล้านล้านบาท พูดง่ายๆว่าใหญ่กว่า flagship ทั้งห้าโปรเจกต์ของ อี อี ซี รวมกันอีกนะครับ นายกเศรษฐานะครับก็พาแลนด์บริดจ์นะฮะไปโรดโชว์โฆษณาทั่วโลกมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นจีนซาอุสหรัฐมาเลเซียญี่ปุ่นและล่าสุดก็ไปที่สวิส ผมเข้าใจดีนะครับถึงการที่ท่านนายกแล้วก็ท่านรัฐมนตรีคมนาคมเนี่ยอยากขายโครงการนี้นะอยากเห็นการพัฒนาประเทศอยากเห็นการพัฒนาภาคใต้ และผมก็อยากเห็นการพัฒนาเช่นกันนะครับ แต่เราต้องแยกแยะ ระหว่างความฝันกับความจริงไม่ใช่แค่อยากอย่างเดียวที่สำคัญก็คือตกลงจะประหยัดเวลาหรือไม่ท่านก็บอกว่าไม่รู้แต่ถ้ามันไม่ประหยัดจริงก็เดี๋ยวจะทบทวนแต่ท่านไปเล่ขายทั่วโลกแล้วเนี่ยสิครับ อย่างไรก็ตามนะครับก็ ผมก็ยังอยากเห็นประเทศพัฒนานะครับก็แต่ท่านก็ควรจะต้องศึกษาให้มันดีให้มันถ่องแท้นะฮะ คำถามที่สามนะครับเรามาดูอีกมิติหนึ่งนะฮะซึ่งต้นทุนส่วนหนึ่งที่สำคัญของโครงการเนี่ยก็คือจะหาสร้างโครงการใหญ่ๆนะฮะมอเตอร์เวย์หกช่องจราจร หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ล้านรถไฟทางคู่หนึ่งเมตร สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านรถไฟอีกคู่หนึ่งนะครับคือจะทำจากหนึ่งเป็นสี่เนี่ย ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ล้าน คือมันตลกไหมครับคืออะไรก็ยังไม่ชัดเจนนะฮะแต่จะสร้างไว้ก่อนแล้วก็สร้างใหญ่มากเงี้ยครับคือมันมันเดือดร้อนนะครับแล้วท่านลงทุนมหาศาลอย่างนี้แล้วจะอ้างว่า อี เอ อาร์ สิบหกจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ เอาตัวเลขมาจากไหนครับอันนี้ต้องพิสูจน์กันหน่อยนะครับว่าปั้นตัวเลขกันมาอย่างไรนะครับคือมันสูงเกินจริงแล้วหลายๆโครงการก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าปั้นตัวเลขมาสูงเกินจริง เอฟ ไอ อาร์ บอกว่า สี่จุดหกเจ็ด แล้วก็จะทำ พี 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 Net Cost นะฮะ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านแน่ใจนะครับว่าจะเดินแบบนี้ขอคำยืนยันด้วยนะครับว่าจะทำ พี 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 Net Cost หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านคือรัฐเนี่ยคำถามง่ายๆเลยนะครับต้องยกที่ให้นายทุนกี่ไร่ นานแค่ไหนขอความชัดเจนด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไม่ชัดเจนอีกนะฮะว่า พี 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 Net Cost หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านเนี่ยจะยกที่ให้สัมปทานกี่ไร่นานแค่ไหน ผมเข้าใจดีนะครับว่าหลายท่านอยากได้แต่อย่างที่ผมเรียนนะฮะขอให้ไตร่ตรองให้ดีว่าควรทำหรือไม่ควรทำเอาเหตุผลเอาตัวเลขมาถกเถียงกันอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ทุกอย่างมี benefit ก็มักมี cost ตามมาด้วยหลายคนคิดว่าช่างมันเถอะก็ต่างชาติเขาจะมาลงทุนแต่อย่าลืมนะครับว่ามันมีต้นทุนที่เกิดขึ้นแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการที่ประชาชนสูญเสียที่ดินแบบมากเกินจำเป็นผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่มากขึ้นโดยเกินจำเป็นมลพิษทางชายฝั่งทะเลที่สร้างความเดือดร้อนให้ชาวประมงและธุรกิจท่องเที่ยวนี่ยังไม่นับรวมการชักศึกเข้าบ้านในปัญหา
นี่ยังไม่นับรวมการชักศึกเข้าบ้าน
geopolitics นะครับ
ฉันเองก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการผลักดันความฝันของแลนด์บริดจ์นี้ให้เป็นจริงร่วมกับท่านสมาชิกรวมทั้งการที่จะต้องมาแชร์ข้อมูลนะคะที่เป็นความจริงทำไมในเมื่อมีท่าเรือช่องแคบมะละกาแล้วนะคะ จะลดระยะทางนี้อย่างไร เนื่องจากโครงการแลนด์บริดจ์ ดังนี้ค่ะท่านประธานได้ถูกออกแบบไว้ เพื่อลดระยะเวลานะคะและลดต้นทุนในการขนส่ง เนื่องจากปัจจุบันนี้นะคะปัญหาความคับคั่งของการขนส่งสินค้าทางเรือของช่องแคบมะละกานี่ค่ะ ทำให้ความหนาแน่นน่ะมีมากขึ้น เรือจึงต้องลดความเร็วในการที่จะเข้าจอดช่องแคบนะคะ นอกจากนั้นค่ะปัญหาของการถูกปล้น ดังที่หลายท่านได้ทราบข่าวนะคะเรือสินค้าถูกปล้นในช่องแคบมะละกาก็มีข้อมูลและสถิติการ ปล้นเรือขนส่งสินค้าเนี่ยค่ะมากขึ้นทุกๆปีที่ดิฉันตอบว่าไม่ประหยัดดิถ้าเรามีการศึกษาโครงการแล้วพบว่าโครงการหรือว่าเส้นทางเดินเรือไม่ประหยัดเราก็ต้องเอาสิ่งเหล่านั้นกลับมาทบทวนแล้วดูเส้นทางที่ว่าไม่ประหยัดเนี่ยอะไรที่คุ้มค่าแล้วประหยัดอะไรที่คุ้มค่าแล้วทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยพอใจว่าจะสามารถลดต้นทุนของเขาได้จริงๆนะคะส่วนประเด็นคำถามที่บอกว่าสินค้าเทกองนะคะสินค้าเทกองหรือสินค้าที่เป็นโรงกลั่นน้ำมัน ท่านประธานคะนี่คือการศึกษาค่ะถ้าสมาชิกส่วนใหญ่เห็นชอบ ส่งเรื่องนี้ไปยังรัฐบาลรัฐบาลก็จะมาดูว่าร่างดังกล่าว นะคะมีเนื้อหาสาระที่สามารถที่จะไปทำโครงการเหล่านี้หรือไม่ถ้ารัฐบาลตั้งโครงการดังกล่าวเริ่มขึ้นรัฐบาลก็กลับมาขอเงินจากสภาแห่งนี้เช่นเดียวกันค่ะท่านสมาชิกบอกไม่เห็นด้วยท่านก็กดไม่เห็นด้วยแต่ถ้าสมาชิกว่าเห็นด้วยท่านก็กดเห็นด้วยในประเด็นที่บอกว่ามีการปั้นตัวเลขที่สูงเกินจริง
ในประเด็นที่บอกว่ามีการปั้นตัวเลขที่สูงเกินจริง
ถ้าร่างดังกล่าวเข้าสู่สภาท่านก็สามารถอภิปรายแล้วก็ตัดงบได้เลยค่ะว่ามันตั้งสูงเกินกว่า
ถ้าร่างดังกล่าวเข้าสู่สภาท่านก็สามารถอภิปรายแล้วก็ตัดงบได้